ตัวนี้แห้งอ้วนแห้งครับ
อืมตัวนั้น อึ่งน้อย
สี่ห้าโตครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่เด้อ สามสี่โตครับ เป็นจุ่มครับพี่น้อง
มีตัวอ้วนๆ
นี่จะตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
อืม
มันสิซ้ำมันนั่นหรอบ่
มันซ้ำกันแล้วบ่เนาะส่งไปดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ พบพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็อยู่ในหัวในห้องคือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาหาโศกเขียดครับวันนี้มาลุ้นเบิ่งนำกันครับหม้องไม้ก็หม้องเก่าเฮามาโศกรอบก่อนแล้วเนาะ
จ้า
มาลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้สิโศกสิหมานกันส่ำใดครับพี่น้องไปครับ
ไปจ้าพี่น้องมาพ้อกันมื้อนี้ก็เช้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีหกเก้าจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันจ้า มาโศกเขียดอีกเนาะมื้อนี้ ตัวอ้วนๆคือเก่าจ้านี่ น้องได้เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่กันอยู่จ้ะพี่น้อง ตัวบักเอฟเลยเนาะ เห็นแต่ดากเพิ่นจ้ะ
โอ้ยตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง <laughs>
ตัวบักเอฟเลยเนาะ ว่ามันอึ่งน้อยจ้ะตัวเพิ่น
เราก็มาโศกต่อจากหม้องเก่าเราโศกมื้อนั้นเนาะ
จ้ะ
มื้อนั้นโศกเอาเวิ้งเดียวครับพี่น้อง
หม้องใดเพิ่นมีนี่ก็ มีจ้ะพี่น้อง
หม้องใดเพิ่นอันนี้ก็คือจั่งจุ่มกันนี่นะครับ
จุ่มกันอยู่เนาะหม้องโศกบ่พ้อก็คือบ่พ้อง่ายเนาะ หม้องพ้อก็
ลางเทื่อโศกไปแล้วมาซาว ขี้ดินทรายนำก้นนี่ก็เห็นเด้อเนาะ
ที่เราโศกกัน
แม่น อืม คือจั่งอยู่จุ่มคือจั่งอยู่จุ่มกันอยู่ครับอยู่นี่
ถมเนาะ หลายโตเนาะ
ลางโตเฮาลางโตเฮาโศกบ่เห็นก็ถมไปครับ
ต้องคอยโซกไปเนาะ โซกไวแห้งก็ถมหลายจ้ะพี่น้อง โตเพิ่นเนาะ
จะโตอ้วนๆครับ
ตัวอ้วนตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
เขียดทราย สี่ห้าโตครับพี่น้อง
โตใหญ่ๆเนาะ
อ้วนตับเลยเนาะ เต้นดีแท้ อืม อืม อืมอ้วนขนาดครับอ้วนนี่
ตัวใหญ่เนาะ
สายเพิ่นหักเป็นจั่งใดดอกเนาะ อืม พี่
อืมพี่ จะขึ้นมายามใดเนาะ
อืม ตัวนี้แห้งอ้วนแห้งครับ
อืมตัวนั้น อึ่งน้อย
นี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเนาะ
จ้ะ บ่ค่อยมีตัวน้อยเลยเนาะ
แล้วแต่หม้องเนาะ ลางหม้องเพิ่นอยู่หลายก็คือจั่งพ้อดีเดะครับ
แล้วแต่สิโศกไปถูกหม้องเพิ่นจ้ะ
หม้องเพิ่นมาอยู่ก็มีก็มีห่างๆเนาะ
จ้ะ
อืม อืม
ใหญ่ๆอ้วนๆจ้ะ เขียดทรายเขียดแต่นาเนาะนี่ตัวนึง ใช่ล่ะ
หมองมันอยู่
เกิงเถิงอยู่เนาะ
สี่โตครับ ให้จะโตหนวด แล้วก็โศกยับมาเรื่อยเนาะ
จ้ะ
โศกหาไปเรื่อยครับพี่น้อง เห็นสายมองได้ก็ลองโศกเบิ่งครับ แล้วแต่สิถือกมองเพิ่นครับแล้วมองเพิ่น เขาอยู่ได้หลายก็ได้ไหวอยู่ครับ เอามองเดียวสองหมองก็พอแล้วเนาะ
จ้ะ
ดังนั้นเรามาเอาอีกสองหม่องครับ หม่องสองก็เวิ้งน้อยเดียว
ตัวมกอ่อนนึงเนาะ
คอยกวดหาไปเรื่อยๆครับ หอยนี่ มีทั้งหน่วยดีหน่วยเน่าครับ
หน่วยดีก็มีเนาะหน่วยเน่าก็มีจ้ะ
หน่วยเน่า ส่วนหลายสิเป็นหน่วยเน่าครับ
อืมตัวหนึ่ง อืม อืมตัวบักเอฟเลยจ้ะ
สี่ตัวครับทีนี้
อืมตัวหนึ่ง
เลาะขึ้นมาขึ้นมาคือจั่งบ่ค่อยมีทรายปานใดเนาะ
จ้ะ
มีทรายแหน่แต่หม้องเราโศกกันที่แรกแรก ขึ้นมาก็เป็นทรายกองน้อยน้อยครับ หมดละ สี่ห้าตัว
นี่จ้ะพี่น้อง ได้หมกอยู่จ้ะนี่ ได้เติบจ้ะจ้ะ กระโสกมาเรื่อยเนาะลุ้นกันต่ออีกจ้ะ
สามสี่ตัวครับ โสขึ้นไป เครื่องขึ้นไปเรื่อยๆครับทรายบ่ค่อยมีเนาะ
จ้ะ
กลับลงมาหาโศกหม้องเก่าครับ
อู้เนาะ
ว่ามันอึ่งเผาเนาะ
อ้วนขนาดจ้ะ
สามโตวครับ
ดินเปียกเพิ่นอยู่เลิกเนาะก็เลยอยู่เลิกแหน่จ้ะเขียด
โอ้ย
มันอึ่ง ตัวอ้วนขนาดจ้ะ
อืม มีตัวใหญ่ครับ แต่ละตัวนึงก็ยังเห็นอยู่ หม้องใดเพิ่นอยู่คือจั่งอยู่จุ่มกันอยู่เนาะ
จ้ะ
จ้าสิเกาะสิเห็นก็เอาจนบ้าเนาะ แสดงว่าแถวนี้อยากห่างแน่ครับ ถืกหม้องใดถี่ๆนี่คือจั่งเป็นจุ่มกันอยู่
เอาตัวที่ถึกมองเพิ่นเนาะตัวนั้น
อ้วนขนาดครับ
ตัวมักเอฟเนาะ อืม
ว่ามันอึ่งครับ
ตุปูอยู่เนาะ ตัวนึง
ตัวนึงครับ สิมีหมู่เพิ่นบ่ อยู่เลิกเติบเนาะ
ทรายเพิ่นอยู่ลึกเนาะทรายสีเปียกๆแน่นจ้ะ
โสมองได้ก็ทรายกองเป็นฟูนี่ครับ เป็นหากไผ่เนาะ
จ้ะ อยู่นำกันเลยเนาะสองตัวจ้ะ
อยู่คือจังอยู่จุ่มกันนี่ครับสามสี่ตัว
อืมตัวบักอ้วนเนาะ
สิมีหมู่เพิ่นบอกเนาะ
นี่ตัวนึง
หมู่เพิ่น
บ่ตีงอยู่เนาะเกือบแม่นไปนำดินทราย
มีตัวหนึ่งตรงมีตัวหนึ่งตรงมีตัวสอง
นี่ๆ
สองสามครับมัน
นั่นตัวนึง
สี่ ห้าครับอุ้ย
อู้ตัวนี้ ตัวอ้วนขนาดจ้ะ
เป็นจุ่มครับพี่น้อง
มีตัวอ้วนๆ
มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
อืม
มันสิซ้ำมื้อนั้นล่ะบ่
ว่ามันซ้ำกันแล้วบ่เนาะโศกไปโศกมากัน มานเนาะ
เล็กแต่น้อยตื่มกันครับ แต่ว่ามื้อนั้นเอาอยู่สองหม่องเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้มื้อนี้อยากหลายหม่องนะจักหน่อยครับมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นเป็นทรายกองน้อยครับ
แล้วจ้ะพี่น้องเดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดจ้ะมื้อนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องก็มาสรุปยอดได้ยอดมานมาเบิ่งผลงานมหาโศกเขียดของเฮามื้อนี้ครับนี่ครับผลงานที่ได้มื้อนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่เนาะ
จ้า
นี่ครับ
หมกบักใหญ่แล้วเนาะ
บ่สิซ้ำมื้อนั้นอยู่บ่บ่ซ้ำก็สิน้อยกว่าจักหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้า
เป็นเขียดจะหน้าเขียดทรายครับ นี่ก็เอาหลายหม่องอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีทรายครับเลาะไปเลาะมาเนี่ย ทรายเพิ่นบ่ค่อยหลายเนาะ
จ้า
เป็นทรายกองน้อยครับก็โศกเอาหลายหม่องครับพี่น้องคันพ้อหม่องทรายกองใหญ่ก็สิไคอยู่เนาะ เพราะว่าทรายกองใหญ่เพิ่นสิอยู่หลายโตครับเพิ่นสิบ่ได้ ย่างไกลเนาะนั่งโศกเอาหม่องเดียวครับ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะมาโศกทรายเขียดทรายมื้อนี้ครับบ่าวนัดก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดครับ สำหรับก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมนำครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคอยลุ้นนำกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กลับบ้านก่อนจ้า